มาครับทุกคนถึงเวลาเปิด Epic Daily Game Inbox ครับ เหลือกองเต้ตัวเดียวเท่านั้นที่ผมต้องการตอนนี้มีในแพ็คอยู่ 4 ตัวครับ ก่อนที่เกมจะปิดอัปเดตตอนนี้ผมเปิดก่อนนะ ก่อนที่เกมจะปิดอัปเดต และกลัวว่าตัวอื่นจะเข้ามาในบล็อกอีกนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องจัดกองเต้ก่อน มีอยู่ 4 ตัว โอกาสออก 1 ใน 4 คือ 25% ครับทุกคน 25% หลายคนใช้กันไปจนเบื่อแล้ว ใช้กันไปจนเบื่อแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ใช้ครับ โอ้โห เปิดกันมาตั้งกี่ตัวเนี่ย เกิดกันมา 15 ครั้งแล้ว เป็นปีกว่าแล้ว <laughs> ขอกองเต้ตัวเดียวครับ ถ้าพลุมานี่คือจบเลยนะ ถ้าพลุมานี่คือจบเลยนะครับ เป็นกองเต้ไหม ไปดูกันครับ ไป ขอกองเต้ตัวเดียวจ้า อึ๊บ โอ้โห ไฮไลท์โอ้ยดูดู ดู โอ้ ดูบักคอมาทำผม นี่ขนาดเหลืออยู่ 4 ตัวนะ โอ้โห เอ้ยทำไมดีเฮ้ย โอ้โห จบแล้ว จบแล้ว เฮ้ย คนนี้กระโปครับ จบ